สวัสดีครับ CHAINAT ON TOUR พาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำบุญกันที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็วัดนี้ก็เป็นวัดที่ ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติธรรมนะครับ อย่างหลวงปู่มั่นนะที่ท่านมาบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญเพียรความพยายามนะครับ แล้วก็มาวิปัสสนากรรมฐานที่นี่จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับผม ที่นี่ทางวัดเขาได้มีการที่จะ รวบรวมสมทบทุนนะครับ ให้เรามาทำบุญเพื่อจะซื้อ เขตพื้นที่รอบๆวัดประมาณ 13 ไร่กว่าๆเนี่ย นะประมาณผมไม่แน่ใจนะครับว่าประมาณกี่ไร่แต่ก็เป็นเงินประมาณ 13 ล้านนะครับ ผมที่วัดเขากำลัง ระดมทุนในการซื้อ เพราะว่า ในเขตรอบๆวัดนะครับ ผมเขาจะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาซื้อทำรีสอร์ทเนี่ยเพราะว่าวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัด สายปฏิบัติธรรมนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรมันจะทำให้ความสงบของวัด เงียบหรือว่าความเงียบสงบต่างๆนะครับ การเป็นที่ปลีกวิเวกต่างๆ เสียไปนะครับ ผมที่นี่คือวัดถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายกเราไปท่องเที่ยวด้วยกันครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าของวัดถ้ำสาริกานะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมหลวงปู่มั่นนะครับ เมื่อราวๆปี 2450 ถึง 2453 นะครับ ผมอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้ก็มีป้าย สีเขียวๆบอกนะครับ เป็นที่สังเกตนะ ทางที่จะไปน้ำตกสาริกานะครับเลี้ยวซ้ายมาประมาณกิโลนึงครับ ไม่น่าจะไม่เกินนี้นะครับ ผมก็จะเจอวัดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ที่ดินตรงนี้ที่ผมบอกว่าทางวัดเขากำลังที่จะต้องการ สมทบทุนนะครับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ผม มาทำบุญช่วยกันซื้อที่รอบๆวัดเพื่อ ที่จะจัดทำให้ที่เป็นที่ปลีกวิเวกต่อไปนะครับ เพราะว่าวัดแห่งนี้มีการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดพูดติดขัดไงต้องขออภัยเพื่อนๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นทางนี้เนาะเนี่ย ที่สีเขียวๆเนี่ยครับ ก็จะไปรอบวัดเลยนะครับ ผมรอบวัดรอบเขาจะเป็นเขาน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเราก็มาเที่ยวมาสมทบทุนกันนะครับ มาช่วยกันบำรุงทำรุงพระศาสนานะครับ หน้าทางเข้าวัดก็จะมี ยักษ์อยู่2ตนนะครับ ผม <laughs> ทั้งซ้ายทั้งขวาคอยดูแลปกปักรักษาวัดอยู่ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานจอด ด้านล่างนะครับ ผมส่วนใครที่มาสามารถที่จะจอดรถนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนวัดได้นะครับ ผมวัดแห่งนี้ก็มีเนื้อที่ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยขึ้นไปทางด้านบนก็จะมีหลังคาให้เราได้จอดรถนะครับ ผมแล้วก็ถ้าขึ้นจากทางด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นจากตรงนี้ไปเนาะ ก็เป็นบันไดขึ้นไปไม่ได้สูง ชันสักเท่าไหร่นะ ด้านขวาก็จะมีเป็นศาลานะครับ ผมให้มานั่งพักผ่อนกันได้นะ ข้างล่างนะครับก็จะมีเป็นลูกกลมๆนะครับ ผม <laughs> ให้เพื่อนๆดูเนาะไม่รู้ลูกอะไรนะครับ หล่นอยู่ตามพื้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นศาลานะครับ ผมที่สามารถมานั่ง พักผ่อนกันได้นะครับ ผมแล้วก็เวลาขึ้นไปก็เดินขึ้นไปทางด้านตรงนะครับ เป็นทางขึ้นเนินไปไม่เท่าไหร่เนาะ แต่เมื่อก่อนนี้ผมเคยมามันจะขึ้นลำบากกว่านี้นะครับ ตอนนี้เขามีพระมีวัดอยู่แล้วเนาะก็ในยุคนั้นนะครับ ผมมันยังไม่เจริญหลวงปู่มั่นท่านก็ เดินทางมาวิปัสสนากรรมฐานที่นี่นะครับ ผมได้พบกับชาวบ้านท่านไม่ทราบเส้นทางที่จะมาก็เลยขอให้ รบกวนให้ญาติโยมนะครับ พามาส่ง ที่วัดหน่อยนะครับ ผม <laughs> ทางญาติโยมก็นิมนต์นะครับ บอกว่าหลวงปู่หลวงพ่ออย่ามาเลย เพราะว่ามีพระมา มรณภาพที่นี่4 องค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ท่านบอกว่าท่านไม่กลัวครับ ผมท่าน ก็คิดว่าท่านไม่ได้ มาเบียดเบียนใครท่านมาวิปัสสนากรรมฐานเนาะท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วให้ชาวบ้านมาส่ง ก็ มาวิปัสสนาอยู่ที่ ถ้ำสาริกาแห่งนี้นะทางด้าน ขวานะครับ ของทางบันไดขึ้นมาก็จะมีศาล พระอินทร์นะครับ ผม มีศาล พระอินทร์แล้วก็ พระพรหมนะครับ ผมก่อนที่เราจะ ไปกราบ หลวงปู่ทางด้านบนเนาะก็ มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระอินทร์แล้วก็ พระพรหมกันก่อนเนาะ <laughs> ขึ้นมาได้หน่อยเดียวก็หอบแล้ว <laughs> นี่ครับ แล้วก็มาขอพรขอชัยขออนุญาตในการขึ้นไปเที่ยวชมยังบนเขา เราก็ขึ้นไปต่อครับ นี่ครับขึ้นไปบันได ก็ค่อนข้างจะ สงบร่มเย็นนะครับผม ก็ตามที่หลวงปู่มั่นท่านมาปฏิบัติธรรมในช่วงแรกๆนะครับผมก็เกิดความอิ่มเอิบไปครับผม แต่ในช่วงหลังๆมาก็ เกิด อาการ โรคท้องเสียนะครับผมโรคถ่ายท้องเนาะหรือปัจจุบันอาจจะเป็นบิดหรือว่าเป็น โรคท้องเขาเรียกว่า ทำให้ท้องเสียถ่ายตลอดเวลานะครับผมยิ่งนานวันนานวันท่านก็ ถ่ายมากขึ้นอาการก็ทรุดรุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็ ท่านก็เลย ก็มีญาติโยมนะครับเอายาหยุกยามาถวาย ท่านก็รักษามันครับ เมื่อท่านถึงขีดจุดหนึ่งแล้วนะท่านก็ เป็นตายท่านก็ไม่กลัวแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายก็ขอให้ได้ปฏิบัติธรรมท่านก็คิดแต่เพียงว่านะครับท่านมา ปฏิบัติธรรมมา วิปัสสนากรรมฐาน ท่านจะหาทางพ้นทุกข์นะครับผม ก็ท่านคิดว่าชีวิตนี้คง ไม่เสียดายอีกแล้วเนาะจะอยู่ก็อยู่จะตายก็ตายก็ช่างมันร่างกายขันธ์ห้า กินยาแล้ว ไม่หายก็ช่างมัน <laughs> ก็ ท่านก็ได้บรรลุธรรมนะครับผมจนมีวันหนึ่งนะครับท่านนิมิตเห็นชายร่างกายสูงใหญ่นะครับถือกระบองมาจะเอามาตีท่านนะครับผม ท่านก็ถามว่ามาทำอะไรเนาะ ก็ชายคนนี้ก็ตอบว่าเขาตอบมาว่าภูเขาลูกนี้ เขาได้ รักษาปกปักดูแลรักษามาช่วยช้านานแล้วไม่อยากจะให้ใครมีใครมาอยู่หรือว่าใครเป็นใหญ่อยู่แถวนี้เนาะหลวงปู่มั่นท่านก็เลยเทศนาให้ชายคนนั้นฟังนะเราเป็นแต่เพียงผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อแสวงหาทางแห่งการพ้นทุกข์ทั้งหลายเนาะแล้วก็ได้เทศให้ชายผู้นั้นฟังชายผู้นั้นฟังก็เกิดความเลื่อมใสนะครับผมก็เลยปล่อยให้ท่านปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมนะครับผม ตั้งแต่นั้นมานะครับผมท่านก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่ท่านเป็นแล้วครับจิตใจผ่องใสหรือก็มี บุญญาธิการแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมที่ดีเรื่อยๆขึ้นมาแล้วนี่ก็เป็นเรื่องเล่ามาจาก สมัยก่อนนะครับผม หลังจากที่ หลวงปู่มั่นท่านกลับไปแล้วนะครับที่นี่ก็กลายเป็นที่ร้างเนาะลามอยู่มาหลายปีตั้งแต่ตอนข้างต้นที่ผมบอกปีไปเนาะก็มี หลวงพ่อได้เป็นหลวงพ่อจือนะครับผมได้มาสร้างวัดแล้วก็มาสร้างที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้จน พัฒนามาเป็นวัดถ้ำสาริกาจนถึงทุกวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างบนกันต่อขึ้นมาได้จุดหนึ่งนะครับจุดพักตรงกลางก็จะมีทางแยกเนาะ นี่ครับ ทางซ้าย ก็จะเป็นทางขึ้นมาได้จาก ลานจอดรถที่เราจอดอยู่นะครับตรงที่จะลานจอดรถทางด้านบนทางด้านขวาก็จะเป็น วิหารนะครับผม เป็นอุโบสถหรือวิหารเนี่ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลอง ขึ้นไปดูเนาะ ก็ถ้าไม่มีใบเสมาก็น่าจะเป็น วิหารนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเป็น วิหารให้เรามาจุดเทียบ จุดธูปจุดเทียนนะครับผม <laughs> พูดผิดต้องขออภัยนะครับผม ด้านในก็จะมี รูปปั้นของ หลวงปู่มั่นนะครับหรือว่า อาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผม องค์เบ้อเร่อเลย ข้างในนี้ก็สามารถที่จะมา นั่งปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานได้นะเขาก็อนุญาตให้เรามา วิปัสสนากรรมฐานด้วย ด้านรอบข้างๆนะครับก็จะเป็น วิหารต่างๆเนาะมีห้อง สมุดนะครับอยู่ทาง ด้านซ้ายนะครับผมวันนี้ลมค่อนข้างจะแรงอากาศสดชื่นเนาะ ด้านขวาก็ เป็นอีกหนึ่งวิหารเนาะ หรือเป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับผม ตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นวิวสักเท่าไหร่เพราะว่าที่นี่จะ มีแต่ป่านะครับมีแต่ต้นไม้ ขนาดใหญ่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทาง เข้าไปนะครับผมก็เป็นหอสำหรับ ให้ไปกราบไหว้พระบรม สารีริกธาตุนะครับผมตรงนี้ก็จะมีหินเสี่ยงทายแล้วก็เซียมซีให้เราได้มาขอชัยขอพรนะครับผมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะมีป้ายแล้วก็มีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมส่วน ด้านบนนะครับผมจะให้ดู ด้านบนจะเป็น พระบรมสารีริกธาตุต่างๆนะที่บรรจุอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมซึ่ง มีหลายโถเลยนะครับผมเรียกไม่ถูกอาจจะขออภัยเพื่อนๆด้วย นี่ครับก็จะมี องค์พระธาตุเก็บ ไว้เยอะแยะเลยนะครับอยู่ที่นี่เห็นไหม สวยงามเนาะ มีเยอะเลยครับผม ไม่รู้ของครูบาอาจารย์ท่านใดกันบ้างเนาะ เยอะแยะเลย นี่ครับก็มีเยอะแยะเลยสำหรับ พระบรมสารีริกธาตุต่างๆนะครับผม ที่เรียงรายอยู่ตรง ด้านล่างเนาะ เยอะแยะเลยสามารถมากราบ มาชมมาขอชัยขอพรกันได้เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปยังจุด ถ้ำที่หลวงปู่มั่นท่านมาวิปัสสนากรรมฐานกันนะครับผมเราก็ต้องลงไปจากวิหารตรงนี้ก่อนเนาะจุดนี้ก็เป็นทางที่เราจะเดินทาง ขึ้นไปต่อนะครับผมซึ่งไปยังจุดของที่หลวงปู่มั่นท่านมา วิปัสสนาเนาะ ทางด้านซ้ายก็จะมีเป็น กุฏิพระนะครับผม <laughs> มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีกุฏิพระ อยู่นะครับผมท่านก็มาปฏิบัติธรรม มาดูแลวัด นะครับให้ วัดเกิดความสวยงามที่เรามาท่องเที่ยวกันทุกวันนี้ก็จะมีพระดูแลอยู่นะครับที่นี่เขาก็จะมีเป็นต้นไผ่นะครับผมต้นไผ่ขนาดใหญ่นะครับผม ขึ้นอยู่ตาม ทางเดินเนี่ยหลายต้นเลยครับผม ก็ เราไม่ค่อยได้เห็นต้นไผ่ขนาด ใหญ่ขนาดนี้เนาะมานานแล้ว ไม่ค่อยได้มีให้เราเห็นตาม บ้านทั่วไปเนาะตรงทางเดินทางด้านซ้ายก็จะมีเป็น ก้อนหิน <laughs> เป็น เพิงหิน ที่หนึ่งเนาะแล้วเขาก็มีการสร้างอาคารอยู่ทาง ด้านล่างนะครับไม่แน่ใจว่าด้านล่างนี้จะเป็น ที่เก็บของหรือกุฏิก็สวยงามดีนะครับด้านขวาก็จะเป็น กุฏิพระเนาะหรืออาจจะเป็นอาคารที่ ไว้สำหรับผู้มา ปฏิบัติธรรมนะครับผมให้ได้ อยู่อาศัยกันก็ อีกไม่เท่าไหร่ก็น่า จะถึงแล้วครับผมเนี่ยที่เห็นอยู่ทาง ด้านบนเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมี ต้นโพนะครับต้นโพหรือต้นไทร นะครับเห็นลักษณะ รากของเขาก็จะยึดติดก้อนหิน ก้อนใหญ่นะครับผมเห็นไหมครับทางด้านล่าง เป็นก้อนหินก้อนใหญ่ที่ ต้นโพยึด นะครับ รากยึดไว้ ไม่ให้หินได้หล่นลงไปข้างล่างเนาะโอ้ก็เป็นความอัศจรรย์ทางธรรมชาติสวยงามไปอีกแบบนึงเนาะตรงนี้ก็จะเป็น กุฏิพระนะครับผมที่ ท่านมาบำเพ็ญเพียร มาวิปัสสนาที่นี่ก็จะมาพักอยู่ที่นี่กันเนาะ ทางด้านบนก็ สร้างใหม่นะครับ <laughs> ผมไม่ได้มาน่าจะ เกือบ20 ปีแล้วตอนนั้นมายังรุ่นๆอยู่เลยนะครับผมตอนนี้มีการสร้าง โบสถ์วิหาร ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผม ก็บริเวณรอบๆนะครับผมตอนนี้ทางวัดก็ได้มีการรวบรวมปัจจัยนะครับผมที่จะซื้อ ที่ซื้อทางนะครับรอบๆวัดนะครับผม เพื่อให้ที่นี่เป็นที่ ปฏิบัติธรรมแก่คนรุ่นหลังต่อไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ซื้อเนี่ยเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ที่นี่ไม่สงบเหมือนเดิมนะครับผมเรามาช่วยทำบุญกันด้านล่างก็จะเป็น จุดไหว้พระต่างๆนะครับผม ก็มีคำบูชา มีจุดทำบุญนะมีรูปปั้น หลวง นี่เป็นรูปปั้นของสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับอยู่ด้านขวาสุด จุดต่อมาก็จะเป็นจุดของ ที่มี พระพุทธรูปต่างๆนะครับผม ก็จะมีพระพุทธรูป อันนี้ก็คือ รูปปั้น พระครูหมอชีวกเลยครับผมนี่พระครูหมอชีวกก็อยู่ทางนี้ด้วย
ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม หลังก้อนหินก้อนนี้จะจุดทางด้านหน้านะครับ จะเป็นทางเข้าที่ไปกราบที่หลวงปู่มั่นนะครับ ท่านได้มาบำเพ็ญเพียรนะครับผมได้เลยมา แต่ผมไม่ได้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเลย น่าเสียดายนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นจุดเป็นเพิงหมาแหงนมีพระพุทธรูปต่างๆนะครับ ที่เราสามารถจะมาสักการะบูชากันได้
ทางจุดนี้ก็มีพระพุทธรูป มากมายเลยนะครับแล้วก็มีพระแก้ว มรกตนะครับแล้วก็จุดทำบุญต่างๆเนาะตรงนี้ก็คงน่าจะเป็น ญาติโยมนำมาถวายกันนะครับผม ในส่วนของตรงนี้เมื่อก่อนนี้ก็ ไม่ได้ มีหลังคาแบบนี้เนาะปัจจุบันทำหลังคามาคลุมแล้วนะครับผม ก็เป็นจุดที่ เราให้เพื่อนๆฟังนะหลวงปู่มั่นท่านมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มานั่งหลบฟ้าหลบฝนอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นป่านะครับผมก็ค่อนข้างจะร่มรื่นเลยทีเดียวก็เหมาะแก่การมาวิปัสสนาถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบวิปัสสนากรรมฐานก็สามารถที่จะมาที่วัดถ้ำสาริกาได้ นะครับก็เป็นจุดที่สามารถที่จะ มาหลบฟ้าหลบฝนได้เนาะ วิปัสสนากรรมฐานอยู่ตรงนี้นะ ที่ที่เคยครูบาอาจารย์เราเคยมาเนาะ นี่ปลื้มปิติ หัวใจฟองโตเลยมาทำบุญที่นี่ก็จะมีจุดทางขึ้นไปด้านบนอีกหน่อยเนาะข้างบน ไม่แน่ใจเป็น อุโบสถหรือเปล่าเนาะก็ทำเป็นบันไดรอบข้างก็จะ ทำคล้ายๆเป็นลายสีพญานาคเลยนะครับผม ขึ้นมาอย่าง ด้านบนนะครับผมก็บันไดก็ ไม่ได้ชันมากนะครับผมทำบันได เตี้ยๆนะครับผมประมาณไม่เกิน10 เซน สามารถที่จะเดินก้าวเท้าสั้นๆได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ด้านบนจะมีอะไรเนาะ เพื่อนๆอาจจะ ได้ยินเสียงลมนะครับผมค่อนข้างจะ เย็นสบายเลยทีเดียว ด้านขวา ก็จะมีศาลาครับผม มีศาลาให้เรามานั่งเล่น หรือว่ามา ปฏิบัติธรรมนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถที่จะ มีวิวให้เราชมหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นเขาแถวๆนครนายกเนี่ยครับ ให้มานั่งปฏิบัติธรรมเย็นมากเลยครับ วัดนี้มีความสงบร่มเย็นมากเลย ข้างบน ก็มีห้องน้ำนะครับผมนี่ ข้างบนมีห้องท่าห้องน้ำไว้คอยบริการเรา ไม่ต้องกลัวนะครับขึ้นมาข้างบนมีห้องน้ำแล้วก็ด้านนี้ ก็น่าจะเป็น วิหารหรือเป็น อุโบสถนะครับผมเราต้อง ลองเข้าไปชมกันเนาะ ก็เปิดถึงน่าจะเปิดถึง5 โมง 6 โมงเย็นนะครับผม นี่ก็อยู่ทางด้านซ้ายจาก บันไดเรา ขึ้นมานะครับผม ทางด้านซ้ายของ วิหารนะไม่เห็นใบเสมาครับน่าจะเป็นวิหารก็จะมีหอตีระฆังนะครับผมอยู่ทางด้านซ้าย ที่นี่คืออุโบสถ เจอใบเสมาแล้วครับผม <laughs> ใบเสมาของวัดอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็น ใบเสมาของทางวัด ถ้ำสาริกานะครับผมแล้วก็มีลูกนิมิตอยู่ทางด้านหลัง ให้เรามาปิดทองกันได้ด้วย รอบๆอุโบสถนะครับผมก็จะเป็นวิวภูเขาเนาะที่นี่ก็อยู่ติด ภูเขานะครับผม <laughs> ก็ที่ อาจารย์อยู่ทางด้านล่างที่คุยกันมานะครับที่ท่านกำลังสมทบทุนที่จะซื้อที่ ในบริเวณแถวนี้ก็คงรวมเป็นแถวนี้ด้วยเนาะ เห็นว่าประมาณ20หรือ28ไร่นะผมจำไม่ได้นะครับข้อมูลผิดต้องขออภัยนะรอบๆวัดเนี่ยก็จะเป็นเขาอย่างนี้นะครับผม เจ้าของที่เขาขายให้13 ล้านกว่าๆนะครับผม <laughs> ก็มาสมทบทุน มาช่วยกันนะครับผม ก็จะได้มีสิ่งสวยงามแล้วก็สิ่งที่ปลีกวิเวกสงบร่มเย็นอย่างนี้นะครับจะเป็นแนวอย่างเงี้ยแนวป่าไปรอบวัดเลยนะครับผม ที่ทางวัดต้องการจะซื้อ เราก็มาช่วยกัน นี่ก็เป็นด้านข้างของ พระอุโบสถนะครับผมก็จะมีความ วิจิตรการตา การทำลายกนก อยู่ตรงหน้าต่างเนาะ ที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับผม สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมในอุโบสถกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในอุโบสถกันครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันตรงนี้ก็เป็นทาง เข้าไปยัง อุโบสถเนาะเปิดแล้วก็ต้อง ปิดด้วยเนาะกันแมลงกันอะไรเข้าไปนะครับผม แต่ที่นี่ก็ ดีหน่อยนะครับไม่มีน้องลิง <laughs> ถ้ามีน้องลิงนี่ก็ปิดประตูก่อน ถ้ามีน้องลิงนี่ก็อาจจะ ทำลายข้าวของเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นอุโบสถแล้วก็มี พระพุทธรูปนะครับ หลวงพ่อท่านนั่งอยู่ทาง ด้านหน้านะครับผม แต่ก็ เขาไม่ได้เปิดไฟนะครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆถ้ามืดไปนะ นี่ก็เป็น จิตรกรรมฝาผนังนะครับผม ต่างๆที่อยู่ในอุโบสถนี้นะ ก็จะเขียน เรื่องราว ของนิทานชาดก หรือทศชาติของ พระพุทธเจ้านะครับผม โดยรอบจนมาถึงองค์ หลวงพ่อ พระประธานนะครับผม เดี๋ยวเรามากราบพระพร้อมกันนะครับขอพรสิ่งใดก็ขอฝากผมมาได้เลยนะครับขอให้เพื่อนๆได้สมหวัง ดังตั้งใจที่เพื่อนๆได้ฝากขอผมมานะสาธุสาธุสาธุ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดถ้ำสาริกานะครับก็เป็นพื้นที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆผ่านมาเที่ยวน้ำตกสาริกาก็แวะมาทำบุญมาสมทบทุนซื้อที่กันนะครับเพื่อเราจะได้มีสถานที่แห่งนี้อยู่กับเราไปนานๆนะครับผม คลิปหน้าจะไปไหนกันต่อก็คอยติดตามชม CHAINAT ON TOUR ท่องเที่ยวไปด้วยกันคลิปนี้ขอตัวสวัสดีครับ